ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
โอเค buff อันนี้เป็นไม้3นะครับไม้1ไม้2ผมไม่ได้อัดมา แล้วก็อันนี้ผมข้าม แม่เหล็กผมเอา ไม่เอาเอานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะผมขอเลือกตัวเสร็จก่อนเดี๋ยวอธิบายตอนเริ่มเล่นเพราะว่าผมไม่ได้อัด1กับ2มาเดี๋ยวบางคนงง อันนี้ ผมว่าเรามีแม่เหล็กอยู่แล้วนะแม่เหล็กเทพด้วยนะ เราไม่จำเป็นต้องพึ่งแม่เหล็กที่เบากว่าข้าม ข้าม อ่ะเอาต้องคงต้องเอาอันนี้แหละนะครับคือต้นเกมเนี่ยไม้แรกอะผมไม่ได้วิ่งใช่ไหมผม skip มา แล้วแป๊บนึงนะอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อโอเคผมเปิดดูโพยแป๊บมาเลือกเป็นสีเขียวนะครับได้ความเร็ว 5% มา แล้วก็สุ่ม buff epic ขอแบบขยายเวลาผมไม่ใช่ผม epic โอเคโอ้ย buff ดีนะ คือในไม้แรกอ่ะผมไม่ได้เล่นอะไรก็ข้ามมาใช่ไหมครับได้ buff ยิงพลุมาแล้วก็ไม้2เนี่ยผมได้อีเวนต์เป็นช้างก็คือไอยูนิคอร์นอ่ะซึ่งมันดีนะเพราะมันมาตั้งแต่ไม้2อะไรเงี้ยก็จะ มีโอกาสเจอไอ้ buff เด้งแต้มเร็วหน่อยแล้วไม้2เนี่ยผมได้ buff กระโดดตัวใหญ่ buff นี้นี่แหละแล้วผมก็เลยหยิบมานะครับเนี่ยคือตอนนี้เราตัวใหญ่นานจัดเพราะเรามี buff ช้าง คือแน่นอนนะครับเราเคยเล่น buff ตัวใหญ่ในคลิปแรกแล้วแต่เดี๋ยวผมจะพยายามบิวให้มันต่างกัน จริงอ่ะผมอยากเล่นอันนี้มากสุดแล้วแต่ หาโอกาสเล่นยากมาเลยคือเซตเกี่ยวกับเพิ่มคะแนนเหรียญน่ะไม่ว่าจะกระโดดตัวใหญ่ได้เหรียญหรือยิงพลุก็ตาม อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับเหรียญอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะลองดูว่าเราจะบิวได้ไหมในคลิปนี้นะครับเรามีแม่เหล็กมาแล้วอ่ะฉะนั้นเนี่ยเวลายิงพลุเราไม่กลัวแล้วเพราะว่าเราดูดพลุเข้ามาได้หมดหรือเป็นตัวใหญ่เราก็เก็บได้หมดเพราะเรามีแม่เหล็กจากไออีเวนต์ของพิงช็อคอยู่แล้วแม่เหล็กมันใหญ่นะครับมันเป็นแม่เหล็กสุดแกร่งเลย นะครับอันนี้ไม้3เนี่ยจะจบแล้วอันนี้คือเราข้ามมาช่วงท้ายๆหน่อยไม่มีอะไรมากฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าไม้ที่6เนี่ย เรา คือแน่นอนปลายทางเราอาจจะได้ buff กระโดดและได้เหรียญ แต่เราก็ต้องถือขาเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีติดไว้เดี๋ยวไม้6เนี่ยผมเล่น buff ตัวใหญ่แล้วกันนะครับ แต่คือตอนนี้เราทรงดีนะเพราะว่ายูนิคอร์นเนี่ยปกติแล้วผมเข้าใจว่ามันสุ่มก็คือมันอาจจะไม่ได้มาทันที หลังจากที่เราหยิบไอ้ buff แพนเค้กใช่ไหมแต่อันนี้คือมันมาทันทีเลยคือเราหยิบไม้2และไม้3มา ฉะนั้นเนี่ยด้วย buff พื้นฐานที่เรามีเนี่ยทรงเราดีมากนะครับเดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรยังไงบ้าง ปั๊บปั๊บ แล้วก็นี่ตอนนี้อยู่อันดับ30โอ้นึกว่าชุบตกใจเสียงนกนะครับ เดี๋ยวเราสะสม buff จริงๆถ้าออกไอ้ buff ที่มันออก2ตัวผมก็น่าจะเลือกอยู่นะ ที่เป็นคันโนรีปะคันโนรีกับอีกตัวถ้าผมจะ คันโนรีกับอุ้ย ผมว่าข้าม โอ้ถั่วแดงต้องเอานะ buff มัน OP จัดพลังงานชีวิตลดช้ามันเท่ากับ buff legend แล้วมั้งเผลอๆโอ้โหรี่ เราขอเน้นหา buff ก่อน คงต้องเอานะครับผม มีอยู่ buff เดียว เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยอุ้ยเราเล่นลูกไฟไม่ได้อย่างหนึ่งรู้ไหมทำไมเพราะว่าคุณจำไม้สองทำไมผมข้ามไอหมาป่ามาไอผมว่าถ้าเราจะเล่นลูกไฟเนี่ย buff หมาป่าเนี่ยค่อนข้างจำเป็นและสำคัญ มันเพิ่มความเร็วในการพุ่ง 30% ซึ่งไอ้ buff legend ตอนแจกไม้6เนี่ยมัน 50% ไง มันก็ใกล้ๆกันน่ะใกล้ๆกันน่ะอุ้ยผมรีเลยดีกว่ารีอันนี้รีมาแล้วก็ตัดมาช่วงใกล้จบพอดีแต่ตอนเนี้ยแต้มเราใกล้29แล้วนะครับแต่เรามี debuff หมีขมอันนึงอ่ะผมว่าถ้าระหว่างทางเนี่ยมันมี debuff มันไม่ใช่ debuff เป็น buff เพิ่มคะแนนหมีขมก็ผมอาจจะไม่ได้คุ้มขนาดนั้นเพราะว่าเราแต้มเนี่ยเราไม่ได้อิงจากเยลลี่หมีตามด่านอะไรขนาดนั้นเราผลิตเยลลี่หมีออกมาเอง ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับต้องตายซึ่งมันไม่เกี่ยวกับปาร์ตี้เยลลี่หมีขมเพราะว่าผลิตหมีออกมามัน fix แล้วว่าเป็นอันนั้น นี่อันนี้โอเค เมื่อกี้ผมรีมาไงเพราะว่าเราชนตั้งแต่ต้นเกม อันนี้ก็ระยะดีขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ย buff แต่สแตมป์เนี่ยเราได้มาทีละหนึ่งตอนนี้มีน่าจะเท่าไหร่วะ3 4ป่ะ4หรือ5แต่แถวนี้นี่แหละ ขอดูวันนี้ก่อนนะ ผมว่าไม่เอา อุ้ย โอ้โห โห ขอลองรีดูก่อน อุ้ย ซุปเปอร์แม่เหล็กผมว่าเอาดีกว่านะ หรือว่าจะรีดีวะ เอาแล้วกันนะ คือใจเมื่อกี้เสียดายอัศวินเพราะผมรู้สึกอัศวินเป็นตัวที่ ดี อันไหนอันนี้ออกอีเวนต์นี้อีกแล้วนี่ เหมือนผมเพิ่งเลือกสีเขียวไปมาก่อนนี้ใช่ไหมตอนฉันกำลังเห็นคุกกี้เอาสีเขียวอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เท่ากับว่าตอนตัวใหญ่เนี่ยเราก็จะแบบว่าดูดได้ครบ แต่คือตอนเนี้ยเราพื้นฐานเราดีมากเลยนะแม่เหล็กมีพลังงานลดช้ามีซูเปอร์แม่เหล็กด้วยมีเพิ่มแต้มด้วยแต่ตัดอยู่ที่ขาดอยู่ที่ buff ที่มันเร่งประสิทธิภาพเกี่ยวกับพวกเยลลี่หมีหรือเกี่ยวกับตัวใหญ่นะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยถ้าในเบรกนี้เนี่ยตัวใหญ่มันก็จะมีแค่2ทางแล้วกระโดดเยลลี่หมีกับเหรียญใช่ไหมล่ะ ก็คงต้อง ขอดูก่อน คือถ้าเราเก็บ buff ที่เป็นเพิ่มคะแนนเหรียญมาเนี่ยอีเวนต์น่ะแล้วเราไม่ได้กระโดดกระโดดกระโดดแล้วได้เหรียญเนี่ยก็จะรีบไม่สุดเพราะว่าเราเพิ่งมี buff ยิงพลุอันเดียวเองนะครับถ้าเรามียิงพลุสัก2อันเนี่ยผมว่า น่าสนใจ แต่ตอนนี้ไม่มีไงนะครับ นี่ตอนนี้เข้าโอ้โหตอนนี้ทำลายทีเรามีลูกไฟนะครับลูกไฟได้มาเยอะมากระหว่างทางเพราะเรามีทำลายออกลูกไฟไงแล้วโอ้โหแม่นี้สิ่งขวางเยอะนี่ เก็บมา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 นี่ลูกไฟต่อนี่ครับสวยๆ อันดับ27แล้วแต้มดูไม่เยอะนะแต่อันดับขับขยับขึ้นมาดีผมว่าไม้นี้เนี่ยเราน่าจะเริ่มขึ้นพันล้านได้แล้วนะในทุกๆไม้นะครับ อันนี้เอาเป็น ผมคิดว่าเราคงยืนยันไปตามเดิมนะก็คือกระโดด มันจะมีนะเขาดูสิโอ้อันนี้มาก่อนแล้วกันนะครับ มา ตัวใหญ่ผมว่าไม่สำคัญลี เอาดีปะวะ ได้ไหมได้เพราะว่า มันน่าจะมี moment ที่แบบว่าเราตัวใหญ่กับลูกไฟผสมใกล้ๆกันใช่ไหม แล้วเราก็กระโดดต่อที่ตัวใหญ่ลูกไฟ <laughs> เราจะได้เพิ่มคะแนนมาก็น่าจะได้อยู่มั้งเท่ากับว่าตอนนี้คือเราค่อยๆขยับมาสายลูกไฟแล้วนะมีอันนี้มาเนี่ยเอาวะแล้วทั้งลูกไฟทั้งตัวใหญ่ไปเลยไม่แน่นะครับในไม้789ผมอาจจะได้789 10เนี่ยผมอาจจะได้ buff ตัวใหญ่กับลูกไฟพร้อมกันอ่ะมันเป็น buff เดียวที่ผมรู้สึกว่าเดี่ยวๆมันเป็น buff ที่กีกี้มากเลยนะถ้ามันเล่นกับมันเดี่ยวๆอ่ะ นี่ตอนนี้ครับเยี่ยมมากโดดติด skill พอดีไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไป โหถ้าได้ buff หมีมานะออก2อันมานี่เราได้ buff น้ำพุติดมาเลยนะน่ะ นี่อันนี้กระโดดมารั่ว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 สมบัติไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่โอ้โหพอซูเปอร์แม่เหล็กแล้วมันหมดกังวลหมดกังวล ชึบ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 โอ้โหหมีขมมาหมีขมไม่ค่อยมีผลอะไร เนี่ยคืออย่างในจุดเมื่อกี้มันโดนสิ่งอยู่โดนเยลลี่ธรรมดาไม่กี่อันซึ่งมันไม่ได้เป็นเยลลี่ธรรมดาที่โดนเปลี่ยนเป็นปาร์ตี้หมีอื่นไงเพราะเราไม่ได้ทับชนกับปาร์ตี้หมีสีอื่นอะไรเงี้ยมันก็เลยเสียไม่ค่อยเยอะนะครับผม นี่กระโดดมาอุ้ยติด skill เอ้บ่อยจัง โอ้ยพันล้านเราจะถึงวันนี้ตอนแรกผมคิดว่าตั้งแต่ไม้6เนี่ยน่าจะพันล้านได้อยู่นะตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้วตัวใหญ่เอ้ยโอ้โหตัวใหญ่ลูกไฟสวยครับสวยมีลุ้นพันล้าน กับถอนคำพูดโดยด่วน <laughs> คือ ตัวนี้เนี่ยแต้มมันไม่มีอะไรมันเฉยๆใช่ไหมแต่ buff ที่เรามีเนี่ยมันเป็น buff ที่ไม่ได้อิงจากดาดอยู่แล้ว ผมว่าหลักๆเนี่ยคือตอนนี้เรามีเหมือนจะมีเล่น2สายใช่ไหมแต่ผมยังคิดว่า buff สัดส่วนที่เราถือเนี่ยแต้มมันหนักมาทาง buff เกี่ยวกับตัวใหญ่ซะมากกว่า buff ลูกไฟยังไม่ได้ช่วยเรื่องของแต้มได้สักขนาดนั้นสักทีเดียว นี่นี่นี่โอเค เนี่ยพันล้านน่ะมีสิทธิ์นะน่ะ เรามีชุบนะเว้ยถ้า skill ไม่ทันอยู่แล้วแต่ผมว่าถ้าสมมติตอนชุบมาแล้วได้ตัวใหญ่อะไรเงี้ยแต้มเราก็ boost ไปอีกนะครับนี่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 แต่เดี๋ยวมีหักแต้มก่อนรอบนึง ขาดทุนไปก่อนเพื่อเอากำไร นี่ตรงนี้เก็บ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 โอ้ยแต่โดนหักเยอะอยู่นะ <laughs> โดนไป 33% ไม่ใช่33 ล้านจาก958ไม่รู้จะกำไรหรือขาดทุนอ่ะดูดินี่มีลูกไฟมาถ้ามีตัวใหญ่สักอันหนึ่งผมจะกำไรแต่ถึงแม้ว่าผมจะขาดทุนผมคงจะเล่นต่อเพราะว่าเราไม่ได้วิ่งไม้หนึ่งระยะเราไม่ได้ไง ขาดเอ้ยกำไรหรือขาดทุนวะถ้าเท่าทุนก็ดีนะเฮ้ยกำไรนิดหน่อยแต่ได้ระยะที่ไกลกว่าก็โอเค ก็เกือบพันล้านนะ962นี่ไงเดี๋ยวไม้ถัดไปเนี่ยมาแน่ขอบัฟ <laughs> ไม่เอาอ่ะโอ้ยโอ้เฮ้ยอะไรอ่ะ เธอคือจิ้งจอกละสิ บายนะต้องเลือกซ้ายไหมตามหลังน่าจะเลือกซ้ายผมเปิดโพยดูแป๊บอ๋อมันเป็นตาประทับเฉยๆผมก็นึกว่าเจอ buff legend ก็ยังดีหน่อยเพราะว่ามา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเลยเอาเลย เฮ้ยเราพลิกผันว่ะมันเล่นสายทำลายดีกว่า คือเมื่อกี้ผมเสียดายอ่ะเรารีแล้วมันไม่มาแต่จิ้งจอกมาพอดีก็ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ อย่างน้อยเนี่ยตาประทับมันรันเนี่ยเพราะตอนนี้มันจะมีอีกปัญหาหนึ่งที่กำลังเกิดอยู่ก็คือเราไม่ครบ8ประทับสักทีซึ่ง8ประทับเนี่ยมันก็ดี แต่อย่างน้อยไหมเมื่อกี้ก็ไม่ขาดทุนไงแต่ผมว่า เมื่อกี้ไม่ได้ดูอ่ะตอนนี้เราน่าจะ7ไม่ก็6เนี่ยแหละถ้า6เนี่ยต้องการ2อันนี้คือจบแล้วตอนนี้เรามี buff หินมาแต่ buff หินเนี่ย ด่านนี้ไม่มีผลเพราะว่าตอนนี้ไม่มีสิ่งกีดขวางแต่ไอ้ด่านรองสุดท้ายอ่ะ จริงด่านสุดท้ายก็ด้วยแหละ เราก็จะแต้ม boost แล้วฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราคิดถูกแล้วเมื่อกี้ไม้เมื่อกี้ที่เรา วิ่งมาจนสุดพลาดอยู่อย่างเดียวก็คือไม้แรกเราไม่ได้เล่นนะครับแต่คือเบรกซีซั่นนี้เนี่ยผมก็จะเป็นแนวนี้ตลอดน่าจะตั้งแต่คลิปแรกแล้วมั้งก็คือไม้แรกไม่ได้เล่นนะเพราะว่าไม้แรกผมรีหา buff ไงแล้วเรามาเล่นไม้แรกแล้วก็ดูไม้สองว่าโอเคมี buff ไหมซึ่งผมวิ่งไม้แรกทุกครั้งที่ลองไม่ไหวใช้เพชรเยอะนะครับใช้เพชรเยอะ ใช้เพชรแล้วก็ใช้เวลาเยอะไอใช้เพชรแล้วผมไม่เท่าไหร่หรอกมันเสียตังค์ได้แต่มันเสียเวลา <laughs> เสียเวลารีอ่ะคือมันโอกาสยากนะที่จะแบบว่าไม้หนึ่งไม้สองได้ buff ที่มันน่าจะเป็นคอนเทนต์ในเบรกนี้นะในเบรกนี้ ตอนนี้300 ล้านมีนี่ครับ เนี่ยสิ่งความมันน้อยนะเป็นพิธีผมว่านะถ้าระหว่างทางมันมีสักไม้ที่ได้เป็น buff ระเบิด ก็คงต้องหยิบ แล้วก็สมบัติระเบิดนี่เฉพาะไม้ใช่ไหมแต่มันเหลือไม้8 9 10ถ้าได้ระเบิดมาเนี่ยก็โอเคนะ เพราะว่าผมว่าตั้งแต่ map ถัดไปเนี่ย สิ่งกีดขวางเริ่มแบบว่าจริงจังและซีเรียสแล้วฉะนั้นเนี่ยเราจะได้รีดตัว buff อันเนี้ย buff ทำลายเนี่ยในไม้ที่8นะครับไม้นี้ไม่มีอะไรมากหรอกนี่ใกล้ชุบนะครับ 1,000,000,900นะครับชุบมาก็พันนี่เพราะเดี๋ยวท้าย map เนี่ยเราก็จะวิ่งได้ระยะแบบนี้อันนี้เพิ่มคะแนนเยลลี่ตอนมีลูกไฟ สวยๆสวยๆแถวนี้น่าจะมีตัวใหญ่ไหมน่าจะถึงโอ้โห ไม่ดีเลยอ่ะออกซ้อนกันอย่างนี้ นี่พันล้านแล้วครับสบายขึ้นอันดับ11แล้วอุ้ยติดหัวติดหัวติดหัวก็ดี มันจะได้เด้งต่ำมันจะได้ผลิตได้ถี่ขึ้น ตอนนี้1,100แล้ว ผมว่าไปไม่ถึงขวดเลือดนะ ไปไม่ถึงไปไม่ถึง คือถ้าเป็นตัวอื่นที่มันมี boost ระยะหน่อยผมว่ามันไปถึงแหละแต่ตัวนี้มันไม่มีระยะอะไรทั้งนั้นนะครับผมว่าปล่อยตายเฮ้ยไปเอาไป ผมว่าเราไม่รีดีกว่านะ เพราะว่าเรายิ่งไกลจากลูกตรงขวดเลือดอะไม้ถัดไปจะขาดทุนน้อยผมว่าออกตรงนี้แหละ นี่แหละนี่แหละมาครับ1,200ละ ขอ buff จึ้งๆหน่อย อันนี้อาจจะไม่เอานะ โอ้โหผมว่าน่าเอานะเอามันจะมี buff งูอะสละนี่ไงสวย ตอนนี้น่าจะ8แล้วแหละเอ้ย9แล้วว่ะ แจ่มมากโอ้โห ผลิตเอาตัวนี้เหมือนตอนลูกกระบะมันจะทำลายด้วยปะอุ้ยตอนนี้คือแบบว่าถ่ายทำลายจัดๆเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนโอ้ buff legend เยอะ โอ้ยตอนไม้นี้แต้มโดดแน่นะครับไม้นี้มาแน่ คือไม้นี้ไม้เดียวอ่ะเราได้ทุกอย่างเลยนะคือได้อีเวนต์ทำลายใช่ไหมได้มันทั้งสองไอ้ไม่ใช่ไอ้สแตมป์ทำลาย ได้ buff legend อีกได้ buff ครบ8อีกโอ้โหมาไม้นี้เข้มๆเรารู้ผมรู้สึกคิดถูกที่ไม้เมื่อกี้นางฟ้าเราออกไว เพราะว่าไม้นี้มันน่าจะเลือดเต็มหลอดพอดีนะซึ่งไม้นี้เลือดเต็มหลอดเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเป็นสิ่งที่ควรนะครับ ไปตัวใหญ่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 นี่ครับสิ่งกีดขวางเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนี่ทำลายได้มา นี่อุ้ยอุกกาบาตเนี่ยเอ้ยขอสังเกตดูอุกกาบาตอีกทีหนึ่งว่า มันทำลายไหมนะ คืออยากรู้มันทำลายหรือเป็นแค่เอฟเฟกต์ประกอบขั้นฉากเฉยๆ ขอดูนะนี่เหมือนจะทำลายด้วยนะฉะนั้นคือแจ่มมาก แจ่มแจ่มแจ่มนะครับเรามีผู้ตอนไม้แรกอุ้ย ใครจะไปคิดว่ามาเล่นสายตัวใหญ่อยู่ดีได้ชิปเป็นสายทำลายนี่ ตุ้ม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 โอ้โหทำลายชิ้นละ600,000 620,000นะครับตอนนี้ มีลูกไฟพุ่งมาอีกนี่ รู้สึกเสียดาย buff หมาป่าที่ข้ามมาเลย <laughs> คือถ้าผมได้หมาป่าตอนนั้นถ้าผมไม่ข้ามมานะแต่ก็ไม่แน่คือถ้าเราไม่ข้ามหมาป่าตอนนั้นเราอาจจะไม่มีแม่เหล็กในตอนนี้เพราะแม่เหล็กเราก็สำคัญอยู่ นี่เพราะแม่เหล็กมันทำให้เราเก็บเยลลี่หมีได้ครบแล้วมันทำให้ buff legend ได้ทำงานได้ดีมันก็ทำลายที นี่เป็น combo อย่างกับวาดไว้แต่มันสุ่มอะนะแค่มันบังเอิญตรงล็อกเราไปหน่อยนะครับ <laughs> ปั๊บ ยิง เดี๋ยวก็ โอเค ไป พุ่งครับพุ่งพุ่งพอดี ยิงขึ้นใหญ่มีลูกไฟมีลูกไฟ ลูกไฟตัวใหญ่ต่อโดดครับโดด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 ตรงนี้พื้นสูงนิดหน่อยตอนนี้เรามีซูเปอร์แม่เหล็กตอนตัวใหญ่นะเราค่อนข้างสบายมาก ตัวใหญ่ต่อนี่ทำลายทำลายทำลายโอ้โหต้องทำลายทั้งหมี combo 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 พันล้านแล้วครับยังไม่ทันจะได้ชุบเลยพี่ชาย แล้วเรามีชุบจากถั่วด้วยถั่วนี่ผมว่าเราน่าจะได้เต็มหลอดนะก่อนที่มันจะใช้เพราะเราผลิตเยลลี่เยอะอยู่ คือเยลลี่ก็ส่วนหนึ่งแต่ระยะเราดีแน่เพราะว่าเราพุ่งเยอะมีแม่เหล็กนี่ อันดับ6แล้วครับโดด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 ยิงยิงยิง บุ้ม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 มีตัวใหญ่ต่ออุ้ยตอนมันกระพริบมันทำลายหินไม่ได้นะต้องเป็นตอนที่ไม่กระพริบนะครับเสียดายจัง 1,400 ละเฮ้ย 2,000 ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะ เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยดูจากหลอดที่มีตอนเนี้ย เรา skill ทันแน่ แต่ต้องทันในรอบชุบนี่แหละรอบธรรมดา รอบธรรมดายังมีลุ้นที่จะทันอยู่นะมีลุ้นว่าถ้ามีขวดเลือดเฮ้ยผมว่ามีลุ้นทันในรอบธรรมดานี้เลยนะ ยังไม่ต้องรอแบบชุบอะเนี่ยโอ้ยสบายสบายเลย ไปโอ้ยไอ้ลายแทงดันออกที่เป็นเลือดอะแล้วให้ตอนนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะว่าเราติด skill อยู่นะครับปั๊บปั๊บ ปั๊บโอเค จึ๊บจึ๊บ 1,700โอ้ดีแล้วถั่วใช้หลังสุดเท่ากับถั่วแล้วน่าจะเต็มอยู่ นี่ แต่ skill ไม่ไหวแล้ว skill ไม่ไหว ขอให้มันหลอดเต็มเหอะขอตัวใหญ่สักทีนึงอ่ะ นี่ตัวใหญ่จะได้เก็บเยลลี่เยอะๆไม่เต็มนะเกือบเต็มนะครับ skill ไม่ทันเต็มที่เก็บได้1ชิ้นนั่นแหละแต่ก็เกือบ 2,000 อยู่นะ <laughs> ที่ขาด skill ไม่ทัน1935 นะครับ ตอนนี้เราเหลือไม้ก้างไว้10เรื่อง12 buff นี่ มันคงจะมีโอกาสอยู่นะถ้ามันออกไอ้ที่เป็น2ตาประทับออกมา ใช่ไหม แต่เรามีซูเปอร์แม่เหล็กอะไอ้ buff 12อาจจะไม่คุ้มขนาดนั้น โอ้ ไม่เอานะผมว่าเราโอ้โหเฮ้ยมาจริงเหรอโอ้โห2 buff เฮ้ย Devil จริงก็น่าสนใจ เอาเดี๋ยวขอลองรีดูก่อน โอ้ ขอรีดีกว่า รีดีกว่า ต้องเลือกแล้วแหละ กระตุยอาจจะดีกว่าวะ กระตุยหรือนักบินเอ้ยนักบินมีระเบิด กระตุยดีกว่า คือเมื่อกี้เนี่ยที่ผมให้น้ำหนักกระตุยดีเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ ที่ผมให้น้ำหนักกระตุยดีเพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่มั่นใจอย่างหนึ่งคือตอนนักบิน skill มันตัวใหญ่หรือเปล่าและถึงแม้มันจะไม่ตัวใหญ่มันก็ไม่ work หรอกเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวตัวใหญ่มันชนกันหลัง skill เสร็จแต่น้องกระตุยเนี่ยผมจำได้เมื่อกี้ผมจำได้ว่าถ้ามันตัวใหญ่อ่ะมันจะ run skill ตัวใหญ่เลยแต่เมื่อกี้ไอตัวนักบินมีระเบิดไงนะครับ เพราะเมื่อกี้ถ้านักบินไม่มีระเบิดเนี่ยผมคงเลือกกระต่ายโดยไม่ลังเล ผมคิดว่ากระต่ายน่าจะดีกว่าใน option ที่เรามีในตอนนี้นะครับใน pattern ที่เราเลือก แน่นอนแหละกระต่ายเนี่ยมันมีตอน skill ร่างแรกที่มันจะเปลี่ยนเยลลี่ธรรมดาเป็นเยลลี่หมีแต่มันไม่ได้กระทบขนาดนั้นเพราะว่าเยลลี่หมีที่เราเล่นในตอนนี้เนี่ยเราอิงมาจากการตัวยงตัวใหญ่เราไม่ได้เน้นจากดาด ขนาดนั้นมันน้อยมากมันมีผลน้อยมากเยลลี่หมีจากดาดด้วย buff ที่เรามีตอนนี้นะนี่ครับเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เห็นไหมมันก็จะ run ตัวใหญ่ได้เต็มประสิทธิภาพของมันผมคิดอย่างนี้นะคิดผิดคิดถูกก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เราคิดด้วยตรรกะนี้ อะจึ๊บอะจึ๊บอุ้ยติด เรามี เท่ากับว่าเราเล่น12 buff ก็ได้นะ <laughs> 12 สแตมป์อ่ะ ปั๊บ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  จริงไหมสุดท้ายเนี่ยผมเริ่มอยากได้พวกตัวที่แบบว่าเป็นทำลายมันๆแล้วเพราะตอนนี้ buff ทำลายเราก็เดือดอยู่นะ เลมอนอะไรเงี้ย ปลาไหลอย่างเงี้ยเลมอนอยากเล่นมากสุดแล้วเหมือนเบสนี้ตั้งแต่ลงคลิปมาเรายังไม่เคยได้เลมอนมาเล่นเลยปะ <laughs> ตัวนี้มันยากตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับปลาไหลก็จริงๆก็ไม่ต่างกันหรอกแต่แค่ใจเราอะยึดติดกับเลมอน <laughs> จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บนี่โอ้ยไอช็อตสปอตไลท์แล้วเยลลี่หมีเยอะๆนี่คืออย่างแจ่มเลยนะ แต่ผมว่าคิดไปคิดมาเนี่ยว่าตอนแรกผมเลือกผมไม่ได้เห็นสมบัติสปอตไลท์ ผมว่ามันอาจจะแลกกันได้แง่หนึ่งคือมันมีสปอตไลท์ไงแล้วเราได้ตัวใหญ่บ่อย เพราะสปอตไลท์มัน boost แต้มเยลลี่หมีนะครับ ปั๊บปั๊บ นี่ครับเนี่ยยิงมาเนี่ยเยลลี่ก็ถูกเปลี่ยนอยู่นะอาจจะไม่ทันทุกอันหรอกเมื่อกี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับโดดเนี่ยเห็นไหมตอนตัวใหญ่เราก็จะได้ run skill เลยโดยที่มันถ้ามันมีตัวใหญ่ด่านมันก็จะไม่ชนกัน แต่นักบินสมมติถ้ามันตัวใหญ่ตอน skill เลยนี่ก็ไม่ค่อยจะดีนะเพราะว่าเราจะเสียตัวใหญ่ฟรีไปหลายจังหวะ นะ พยายาม discredit นักบินไว้เยอะๆ <laughs> ตอนนี้ก็2,000 2,000สบายนะนี่โดดพื้นล่างพื้นล่างพื้นล่าง พื้นล่าง นี่มีลูกไฟอีกนะครับผม อันนี้หมดจังหวะตัวใหญ่แล้ว พุ่งล้วนๆแล้วก็รอน้องแปลงร่าง 2,000 สบายน้องแปลงร่างอุ้ยมีลูกไฟอีกสวยครับ ตอนลูกไฟเราก็จะได้แต้ม boost มาอีก นี่ตัวใหญ่โอ้ยลูกไฟต่อโอ้ยตัวใหญ่ลูกไฟเต็ม map 2,200 2,200แล้วตอนนี้ สบาย 3,000 มีลุ้น เพราะว่าเดี๋ยว map นี้มันมีขวดเลือดอีกแล้ว map นี้เนี่ยแต้มมันเด้งเร็วกว่าที่เราคิดนะครับ ฉะนั้นผมว่า 3,000 มีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะ 3,000 มีสิทธิ์ลุ้นนะ นี่อุ้ยมีขวดเลือดเอ้ยเผลออาจจะ skill ทันก่อนตุยแล้วก็เราก็จะเป็นจังหวะยื้อ skill ได้พอดี นี่โอ้โหได้หลอดฟรีผมว่า 3,000 ถึง มีลุ้นอยู่นะมีลุ้นสูงนี่ขวดเลือดใหญ่อีกโอ้โหยังไม่ทันจะได้ชุบเลยโอ้ 3,000 สบายตอนนี้ก็จะ 2,800 แล้วเนี่ย โอ้ เนี่ยไอ้ด่านนี้ของจริงของจริงโอ้ยเมื่อกี้มันมีพื้นหลุมเยอะไปหน่อยมันโดดไม่ได้ นี่ 3,000 ยังไม่ทันจะ 3,000 แล้วยังไม่ทันชุบเลย แล้วผมว่าดูแล้วเนี่ย เราได้ skill ปิดท้ายนะตอนนี้มันชาร์จหลอดใช่ไหมแต่เรามีชุบทั้ง2รอบผมว่าเรา skill ดึงไปแล้วก็ 3,000 เรียบร้อย 3,500 แต่ไกลไปหน่อยไม่น่าถึงนะครับผมนี่ ลุย skill ต่อเฮ้ยขวดเลือดมาอีกอันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เพราะเลือดเราน่าจะหมดพอดีตอนตุยอ๋อเรามีอีกหลอดซ้อนกันไม่ค่อยเท่าไหร่ 3,500 ได้อยู่นะ 3,500 ได้อยู่ไม้นี้เดือดมาก เดือดจริงยังไม่น่าจะชุบรอบสุดท้ายแล้วมั้งลืมแล้ว นี่ 3,300 3,300นี่ขอมีชุบไปสักทีโอ้ยหมดแล้วน้องหมดโอ้ยน้องน้องน่ารักจังอ่ะ ไม้สุดท้ายแล้วครับตอนนี้ไม้นี้แต้มเรากดไปเท่าไหร่นะ 9,400 แล้วโอ้ เอาเลยเอาเลยเอาเลยครบ12เอ๊ะเหมือนเราน่าจะได้ buff แถมป่ะ เฮ้ยผมว่าจิ้งจอกดี ผมว่าจิ้งจอก ผมว่าเอาตอนนี้ไม่มี buff อะไรหรอกแต่ผมว่า combination น่ะ combo อันนี้คือเราได้ buff หินใช่ไหมอ๋อยัง ได้12เพิ่งเคยเล่น buff ไอหินไม่มีเหรอแต่ว่าเราไม่ครบเนาะหรือว่ามันห้ามซ้ำเฉยๆมั้ย ไม่เป็นไรช่างมันนะครับผมนี่จิ้งจอก ผมเห็นภาพความโกงตั้งแต่เห็นเป็นจิ้งจอกกับสมบัติทำลายแล้วนะครับนี่คือจิ้งจอกมันอ่ะหนึ่งมันเปลี่ยนเยลลี่หมีอ่ะเป็นของมันแล้วแต้มเราเดือดแต้มเราจะเดือดจากตรงนี้2สัตว์เลี้ยงมันเป็นทั้งตัวใหญ่และลูกไฟ3สมบัติชิ้น3คือสมบัติทำลายทั้ง map มัน perfect มากมัน perfect มากนะครับผมมัน perfect มากนี่ปั๊บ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 นี่เห็นไหมทำลายเนี่ยเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย แล้วก็เรามีตัวสมบัติชิ้น1ติดมาเนี่ยก็อาจจะช่วยได้บางจังหวะแต่ผมว่ามันไม่ได้ส่งผลมากนะแต่ก็ช่วยอยู่บ้างเผื่อบางทีจังหวะเรา dead air ไปถึงไม่มี item ตัวใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับข้อเสียอย่างเดียวคือนี่แหละไอตอนเนี้ยผมต้องรีบ skill หน่อย ปั๊บปั๊บกลับมานี่เห็นไหม นี่โอ้โห กระโดดทั้ง map อะกระโดดทั้ง map ทำลายทั้ง map ยิงทั้ง map นะครับยิงทั้ง map เนี่ย โอ้โหโคตรเดือดโอ้ยลูกไฟต่อเห็นไหมแทบจะไม่มีจังหวะเหงาเลยนะ แต้มแบบว่ามาตลอดมีคอนเทนต์ตลอดโอ้ยผมเสียล่วง ได้อยู่โดดโดดโดดนี่วิ่งแป๊บแป๊บพันล้านแล้วนะครับ ถ้าจิ้งจอกมาอยู่ไม้แปะเมื่อกี้นะผมบอกแล้วว่า น่าจะเดือดกว่านี้แต่มันเลือกไม่ได้นะจริงๆเมื่อกี้ช้อยกระต่ายก็ดีมากอยู่แล้วนะครับ นี่1,500ช่วงนี้ช็อตเหงาแต่ไม่เหงาเหงาไม่นานนะตัวใหญ่มาเสิร์ฟต่อเลยอ่ะเสิร์ฟให้เราถึงที่นี่โอ๊ยตรงนี้หมดอันนี้เหงาแต่ก็ทำลายอยู่ก็ได้เยลลี่ระหว่างทางอยู่ นี่โอ้ยน่าจะได้กลับเป็นร่างหมาแถวๆนี้เพราะตรงนี้มันติดไม่เลยโอเค ต้องเก็บ stack นะครับไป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 เรียบร้อยโอ้โหพุ่งตลอดทางทำลายตลอด map นี่ พุ่งตลอดนะครับพุ่งตลอด นี่ทำลายต่อ สวยมากสวยงามมากตอนนี้ ป้ายอุ้ยระเบิดทั้ง map ต่อ2,000 แล้วครับตอนนี้โหเยลลี่ธรรมดา quest มันจะเดินไหมเนี่ย <laughs> เราจะดูไอ้ quest เยลลี่ธรรมดาผมจะได้เท่าไหร่ เนี่ยมันไม่ค่อยเดินนะเพราะว่ามันมีเรา speed เร็วตลอดเพราะ speed เร็วอ่ะมันกว่าปาร์ตี้เยลลี่หมีได้เรื่อยๆแล้วมันทำให้มัน เขาเรียกว่าวนครบ loop ได้พอดีของมันและยิ่งเรามีหมีขมนะผมว่าเยลลี่ธรรมดา quest นี้ไม่น่าจะได้เดินคุณดูดิเพิ่ง5/11เอง นี่นะครับผมเรามีช่วงทั้ง2รอบตอนนี้ 2,800แล้วและเราไม่ตายง่ายๆนะครับเราอึดเพราะว่าเรามีฮิวอยู่เรื่อยๆอยู่แต่ไอ้นั้นจบเฉยว่ะ โอ้แล้วไอ้ปาร์ตี้หมีมานะครับ quest หมีไอ้เนี่ยวนน่าจะใกล้จุดวนด่านแล้ว นี่แถวๆนี้ วนด่านวนด่านวนด่านโอ้ตอนนี้ 3,000 วนด่านวนด่านด้วย 3,400 มีชุบ2รอบมันต้องเก็บ stack แล้วนะครับผมอาจจะลองรีอีกรอบนึงเผื่อเราได้จังหวะดีกว่านะ เดี๋ยวขอดูตานี้ก่อนนี่ 4,001ไหมอยากได้สัก 4,000 ไหนแต้มมาขนาดโอ้โหแต้มเดือดมากนะครับ มาอันนี้ชุบรอบสุดท้ายครับตายแล้วตายเลย ขอสัก 4,000 เถอะ4กระโดด2 step 7ครั้ง โอเคโอเคโอเคผมว่าเราวิ่งกระโดดแต้มดีโอ้ไม่ถึงว่ะ ขอสักทีหนึ่งรีสักหน่อยผมอยากได้ 4,000 อยู่นะมาอันนี้รีมาครับตานี้ 3,000 3,800 ไม่ถึงอยู่ดีว่ะโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะฟินฟินฟินสวัสดีครับ